สวัสดีครับมื้อนี้ ทีมงาน ได้มาทำการแสดงทำการเล่นรถแห่อยู่ที่ บ้านตุ้นนะครับ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมานนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งบรรยากาศ นะครับนะ หลังจากที่ รถแห่กันมาละ เอาไม่ยังล่ะ <laughs> ไม่ยังนั่นน่ะ มันยังอีกเนาะบัดนี้พี่น้อง ไม่ยังล่ะ <laughs> ครับสวัสดีครับ โอ้ย
กำลังสิว่าบ่เห็นไงมาพอดีได้ป่ะ
คือมาซ้อมจังวะครับแก
โอ้ตรวจเช็คอุปกรณ์นี่ซื้อครับ
โอ้เปิดเช็คอุปกรณ์ก่อน
แม่น
เปิดเช็คอุปกรณ์กันก่อนสิไปทำงานครับ วันนี้ทิศไก่นะครับนะก็ไปกี่ดี
บ่ครับ
เพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่าเพิ่นก็ไล่ไปถามพ่อพาเมื่อนะ
เอา อ่อนไอ เอาอันก็เจดีย์ว่ามันนั่นบ่ว่ามันนั่นซึกแล้วออกมาแล้วก็เข้าไปเฮ็ดเลยบ่เฮ็ดก่อนจะออกวัดบ่มันบ่
บ่ครับ
ต้องหามือไปเฮ็ดอีก
จักว่าหามือบ่แต่ว่า หาไปเฮ็ดถ้าว่าหาไปเฮ็ดกับ
ใส่เติม
เป็นบรรยากาศการตรวจสอบ อุปกรณ์นะครับนะ นี่ครับก็มาฮอดแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ลงไปขึ้นรถแห่กันครับไปตั้งของตั้งหยังนะครับ ขออนุญาตดับรถก่อนนะครับ อึ๊บ เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ เป็นอยู่พากันไปขึ้นรถแล้ว นี่ ตอนนี้เราพากันมาจอดอยู่สถานที่วัดนะเมื่อกี้ ท่วมเหตุการณ์พอดีครับ สะ บรรยากาศครับ รถแห่อยู่นอกวัด วันนี้จะได้ตั้งของนะครับตั้งของซ้อมเพลงซ้อมหยัง แต่ว่าเมื่อกี้นี่สะกันเลยครับเมื่อกี้นี่สะกันเลยที่เดียวเชียว มาท่วมจังหวะพอดีว่ามันเห็นยัง เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์กันอุปกรณ์ก็ไม่มีอย่างไรก็มี iPad นะครับนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ เป็นบรรยากาศนะครับ ที่จักหน่อยเดี๋ยวจะพาย่างไป อันนี้ก็ เป็นวัดที่เป็นหมู่บ้านที่จะต้องแห่ นะครับเนาะ ทีมงานกับพากันขึ้นไปเทิงรถเบิดแล้วเหลือนางเอกผู้เดียวครับลีไล่นี่แหล้วบ่แต่งหน้าเกีย เอาเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวสิพา ถ่ายตอนย่าง ไปเบิ่งน้ำบรรยากาศร่มรื่นสงบดีครับวัดก็ได้ เพิ่นสิแห่น่าจะแห่มาแล้วก็มาบวชอยู่นี่ล่ะ นะครับ อันนี้เป็นรถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่หนึ่ง เป็นรถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่หนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้อยู่จตุครับ จตุรพักษ์พิมานมื้อนี้วันที่ 16เลขออก แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บเดียว บรรยากาศครับ โอ้เย็นลมแห้ง
จะไปเล่นตุ้มตามเตะ
ฮะ
เล่นตุ้มตามเตะ
เดี๋ยวพูดเลยวันน้ำมันขึ้นแล้วนะ
ผมหมดไป
ครบแล้ว เอา ก็แคบ
ไม่แม่กูเอง ของข้าทองซาว รถแห่ ค่าทองซาวอ่ะ ขอท่าทองซาว
เห็นที่แรกว่าบอกต้องกูก็ได้มีศูนย์บอกต้องอย่างเดียว กินบักไก่เนาะ
เดี๋ยวไอ้เข้าไปเฮ็ด
ว่าไอ้ตัดได้ไอ้ตัดเอา
เอาบ่เสตัดที่ยัง บ่ต้องตัดบ่ต้องตัด บ่
ว่าจะไปอย่างนั้นเราเป็นผู้ตีไหม
เสโอ้ยบ่ต้องตัด
กินไป
เอาดิ
เอาออกกันอย่าบอกไปกัน
เมี่ยงคือยังใช่
พอมันเคี่ยงขามาพอ ลองตีมัน
มันก็ไปแย่งน้ำโลกกระดอกเดียวสร้างรอบเปียงนี่
เอ๊ สร้างสื่อค่าเบลซีมซีไห้ไหม จ่อเล็กซีนมาด้วยนี่มาห้อง
ขายเดี๋ยว
นั่นน่ะในซีนอยู่ไหนหันไกล
ห้องนี้ไป
ลังสิตมันหลายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
แต่เก้าสิมัดเนี่ยแต่ผมไม่เห็น
ประมาณเงินผ่าที่เมื่อไหร่วะ
ขึ้นมาทั้งรถแล้วครับตอนนี้
ดังบักเฮียงเนาะดังเบิ่มเลย
บ่ ย่างมาพอดีย่างมาจากห้องน้ำพอดีเลยเริ่มไทยนะ เริ่มไทยไปโดนย่างมาป้าตาวิทย์บวชปุ๊บเอ้าไม่ยังวะ
ที่เดี๋ยวก็ไก่ดิ เร็วๆๆไอ้ตามมันมาไอ้ตามมันมา ที่รถเขามาพอดีว่าผมก็เลยขาดครับที่รถเขามาพอดีวะ
เห็นปากไก่ใส่หมวกมันต้องแล้ว ต้องเลยวะเนาะ
ย่างออกจากบวชมาพอดีนะเอ้าไม่ยังละสนุก
เงินกระจุยเลยเนาะ
ไอ้นี่ว่าเรา
คู่ละ5 บาทเนี่ย
อันนี้จะขยับรถนะครับนะขยับรถเข้าไปในหมู่บ้าน เอามันรุ่นนี่วะไปเล่นเวทีเนี่ย เคียงขาลังงางลังงางวะ
อ๋อ
แม่งมันมาซอกซอกเลย
นั่น พอเบิ่งมันดังบ่ค่อยม่วน
ส่วนมูสีดำเลย สีดำก็ดัง
อันซุ่มหนาๆกว่านี้จังหน่อยอันนี้มันบางหมด
อันนี้บักร้านมาตีทีเดียวแตกนี่
นี่ไงซื้อไปใส่สโลว์ให้กองเงา ได้เฮียได้เครื่องบ้านไหมมันไม่แตกดิมันหนักอยู่เพีย
<laughs>
มันนี่เชี่ยมกับเชี่ยมบ่ได้เลยมันนี่ เชี่ยมกับมาตีหาที่เรา
ของยังพูดของยังอะไร
เว้ยบ่ได้ยินอ่ะ มันต้องมีเสียงก็ยังมือนั้น
แค่ตีสองเทียบเดียวเนาะ
ใส่ดีโฟป่ะ
<laughs> ครับมื้อนี้ก็เขามาหอดแล้วแต่ว่าทางแคบๆครับพี่น้อง
เอาขึ้นมาอย่างนี้บ่ได้ตัด
บ่ต้องตัดบ่ต้องตัด
ว่าสิว่าตัดหรือว่าสิเอาใส่ขั้นใหม่
นี่ละถ้าคล่อง คันสิตัดไอ้เหี่ยวขาไอ้มาเปลี่ยน
ตัดเด้อ
เอาขานี่ไปดิ
เออ ขานี่มันจังไม่ดี
ไอ้ครับดูเห็นไปที่
เฮ้ยแล้วเกียร์เลยนะกำลังขี่เกียร์กำลังเกียร์หน่อยนึง
กำลังสิตัดเด้อมัน
คู่ไอ้ควันซื้อได้มาหันว่าจะมันเอาแล้ว เดี๋ยวเราก็
ยังบ่ตัด
ว่ามันมีขาสิตัดอยู่คันสิตัดน่ะ
เอายังไง
ว่าเอาครับอายุกองชุด
เออขาอยู่กล่องจุดนั้นมันอันนั้นมันเข้าจิตนี้หมดแล้ว
อันนี้ตัดอีหลีกันเอาอันเก่ามาไว้ก็ใส่ตัด
แม่น
เย็ดเย็ด
เสียดายของ
เย็ดจะมีโดบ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 จะมีเย็ด
โอเคครับเดี๋ยว เจอกันครับเรียนแล้วเจอกันอีพีหน้า พอบ่ได้ถือขามานำมื้อนี้บ่ได้ถือขาอีก บ่ได้ถือขากล่องมานำ ลืมอีกแล้วว่าเดี๋ยวขากล่องมาตั้งนี่ก็ได้ นะครับฮอดบ้านงานแล้วโอ้บ้านหลังบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยว บรรยากาศน่าจะมีบ่รู้ว่ามีคนมาถ่ายวิดีโอบ่มื้อนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆแต่มีแจ็คพอตอยู่มื้อเช้านี้เฮ็ดหยังกันบ่สะกันอยู่บ่
ไม่เดี๋ยวดิ ย้ำย้ำย้ำเฮียเอาไว้นี่ซะแต่ว่าย้ำจอนี่เนาะไปทางหลังไป
เอาไว้หันนึกเอาล่ะมึงจะพอดีแขนมึงบ้างเนี่ย
ไปถ่ายรูปบ่งาม
อุ้ยงามกูด้วย เห็นได้
ทางเข้าหมู่บ้าน
กับอันลากใส่มึงอ่ะ กูเร่งเลย
นี่เมียไทยนิ้วมุมเสือเห็นตาหนาก็แบบ
โอเคครับเดี๋ยวอีพีหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณ ที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องมาลามจามจางนะครับผมโอเคครับเป็นเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ น้องดนตรีก็มีแต่คนรอๆโอเคครับ สวัสดีครับ